สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ คีราแมนของนุชฟอร์ไลฟ์นะครับวันนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัยนะครับเพื่อที่จะมาดูผู้ที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้ว ข้าวน้ำหนักดีเม็ดใสเม็ดเต่งมีความสุขกับการที่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าเขามีความสุขยังไงเมื่อใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วมัน ได้ข้าวดีนะครับตามมาเลยครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่มาแล้วเจอแล้วนะครับกับผู้ที่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์นะครับ ใครเป็นเจ้าของนาครับผม นี่เลยนะครับเจ้าของนา นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพยง นามสกุลบุตรอ่อน
บุตรอ่อนตรงนี้ที่ไหนครับเนี่ย
ที่บ้านใหม่สุขเกษม
บ้านใหม่สุขเกษมอำเภอ
กงไกรลาชจังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยพูดสุโขทัยเป็นไหมน่ะ
ก็ไม่เป็นนักเป็นได้แค่นี้เนี่ย
ไม่ นะครับข้าวของพี่ยุงพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อ๋อแม่เล็บจ้ะ
แม่แลบเขาเรียกกันแม่แลบอะเนาะ
จ้ะ จ้ะ
อายุข้าว
105 วัน
105 วัน นะครับแล้วข้าวปกติแล้ว การเก็บเกี่ยวเนี่ยมันถึง105 วันไหม
ถึงค่ะ
ตอนนี้ครบ105 วัน
ครบ105 วันพอดี
เป๊ะเลยโอ้โหแล้วกำลังเกี่ยวกันเลยเห็นไหม
จ้ะ จ้ะ
โอ้รถเกี่ยว2 คันเลยนะครับพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
นี่มี10 ไร่จ้ะ
10 ไร่
จ้ะ
นะครับแล้วไอ้ที่เกี่ยวมาเมื่อวานนี้ใช่ไหม
ประมาณ5 ไร่
เมื่อวาน5 ไร่พันอะไรฮะ
039
039
039เมื่อวานนี้เกี่ยวไป5 ไร่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เหมือนกัน
จ้ะ
5 ไร่ได้เท่าไหร่นะ
5 เกียนกว่า
5 เกียนกว่า โอ้โหมันได้ไร่ละเกียนกว่าเลยนะ
จ้ะ
เหรอแล้วปกติเมื่อปีที่แล้วเนี่ยหรือครั้งที่แล้วเนี่ยที่ไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย ได้ถึง 5 เกียนไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ ได้ 4 เกียนได้4
5 ไร่ตรงนั้นนะ
เกียนก็กว่าหน่อย
4 เกียนกว่าแต่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้ว5 เกียนกว่าเลย
จ้ะ
แล้ววันนี้ดูเม็ดข้าวแล้วเป็นไงมั่ง
ก็ดีอ่ะ
คนผ่านไปผ่านมาเขาว่าไงมั่ง
ก็เขาก็ว่าดีอ่ะ
แล้วดีแล้วนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ยใครแนะนำเนี่ย
อ๋อเนี่ย
เนี่ยนะ
ข้างๆเนี่ย
เนี่ยนะข้างๆไม่ยอมบอกว่าใครเนี่ยข้างๆเนี่ย ข้างๆชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อชาญแก้วแจ่มครับ
การแก้วแจ่มอยู่ที่ไหนฮะ
บ้านใหม่สุขเกษมครับบ้านใหม่สุขเกษมครับอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัย
บ้านใหม่สุขเกษม แล้วมาแนะนำพี่ยุงยังไงเนี่ย
ก็ผมใช้อยู่ตอนแรกครับแต่ตอนนี้ผมเป็นตัวแทนเปิดศูนย์อยู่
เปิดศูนย์ที่กงไกรลาชเลยนะโอ้เห็นป้ายอยู่นะ
ครับ ครับที่กงไกรลาชครับ ครับ
โอ้แล้วนึกยังไงมาแนะนำพี่ยุนเขา
ก็แนะนำเขามาใช้ ก็อยากให้เขารวยๆเหมือนกันนะครับ
ตอนแรกเขาเชื่อไหม
ตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยเชื่อครับครับ
เหรอ <laughs> มันเป็นยังไงที่ไม่ค่อยเชื่อ
เราไม่เคยเห็นผลนะ
เหรออ๋อเพราะว่าโดนหลอกมาเยอะ ใช่ไหมไอ้ตรงนั้นว่าดีตรงนี้ว่าดีใช่ไหม
นั่นแหละ
ทีนี้มาแนะนำเขาแล้ว ตอนแรกเขาว่าไงมั่ง
ตอนแรกเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจครับ
ครับ
ก็บอกให้เขาทดลองใช้บอกไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้ทดลองใช้ดูก่อน เขาก็ทดลองใช้ครับ
แล้วปรากฏว่าเป็นไง
ดีจ้ะ
ดีเลยเหรอ5 ไร่ได้5 เกณฑ์กว่าเนี่ยเนาะโอ้โห
จ้ะ
แล้วทีนี้เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเราไปบอกต่อใครไหมเนี่ย
ก็ยัง
ยังเขามาเห็นข้าวเราไงเขาเห็นข้าวเราดีอย่างนี้แล้วเนี่ยบอกเขายังไม่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์
บอก
บอกแล้ว เดี๋ยวเขาก็ใช้ตามกันลืมเลยแล้วลุงชาญใช้มานานยังครับนุชฟอร์ไลฟ์
ใช้มานานแล้วครับ
ใช้มานานแล้ว
ครับ
ติดใจ3 ปีแล้วตั้งแต่รุ่นน้ำท่วมมาเนาะ
ครับ ครับครับ
โอ้โหนั่นเลยนั่นเลย
นี่คนข้างๆเนี่ยเขาก็ใช้นะครับเนี่ย
ยังข้างก็ใช้เอาเป็นพยานนะวันนี้เป็นพยาน
ครับ ครับ
ครับ
ชื่ออะไรครับพยาน
ชื่อจุนปานบุญครับ
อยู่ที่ไหนครับ
บ้านใหม่หลวงเสมกงไกรลาชสุโขทัยครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆกันหมดพื้นที่ตรงนี้พรรคพวกเดียวกัน
ครับครับ ครับ ครับ
ไอ้ดีก็ดีใช้กันหมดถ้าไม่ดีก็ด่าแหละ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
ครับได้ครับ
เป็นอย่างนั้นเองนะครับและอีกท่านหนึ่งเนี่ยหนุ่มน้อยไฟแรงนะครับชื่ออะไรครับ
ชาวลิตแก้วแจ่มครับ
ชาวอ้าวนามสกุลเดียวกัน
พ่อกับลูกครับ
อ๋อพ่อกับลูก
เปิดศูนย์แล้วครับ
อ๋อเปิดศูนย์แล้วโอ้แล้วเป็นไงมั่งตั้งแต่ที่ได้ใช้นุชฟอร์ไลฟ์มาแล้ว
ครับผม ก็ ประทับใจมากครับ คือว่าผลผลิตเราเก็บเกี่ยวมาแล้วเราได้มากกว่าที่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
โอ้
แล้วข้าวก็ต้นแข็ง
ครับ
ไม่ค่อยมีโรคมีแมลงมารบกวน
ครับ
ครับผม
ถ้าดีใช้ต่อถ้าไม่ดีด่าแล้วเลิกกัน
ใช่
เป็นอย่างนั้นเอง
ถูกต้อง
นะครับแสดงว่าใช้มาหลายปีแล้วแสดงว่าดีไหมเนี่ย
ดีครับก็ใช้มา3 ปีกว่าแล้วครับ
3 ปีกว่าเลยโอ้โหติดใจเลยแล้วก็
ครับผม ใช่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่ว่า ข้าวไม่น่าจะได้เกี่ยวน้ำท่วมเลย
น้ำ ท่วมมันนะ นั่น
คือว่าไม่น่าจะได้แน่นอนนะ ลองใช้ดู ที่แรกก็ยังไม่ค่อยแน่ใจมันจะได้ผลก็ยังคุยกับพ่ออยู่ ใช้ไปแล้วโอเค แล้วข้าว ไม่ค่อยร่วงข้าวเหนียว
แล้ว
ครับผมแล้วก็เม็ดใสได้น้ำหนักดีครับ
โอ้โห ครับครับครับโอ้โหนี่แล้วยิ่งมาเจอเคล่าตอนนั้นยังไม่มีเคล่า
ครับผม ใช่
แล้วเคล่ามาใหม่แล้วเป็นไงบ้างเคล่าเนี่ย
ก็ดีคือว่าได้มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของยาของสูตรหนึ่งกับสูตรสองอีก
นั่น
ครับผม
เลยทำให้น้ำหนักดี
ครับผมทำให้น้ำหนักเม็ดใสครับผม
เม็ดใสขึ้น นั่นเลยครับนี่ครับผลงานของคีร่านะครับวันนี้นะครับแล้วนี่เลยเจ้าของนา เป็นยังไงบ้างครับหลังจากใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้วกับนา
ดีจ้ะ ดี
ดีเลยใช่ไหมดีอย่างเดียวเลย
ดี ก็ดีไม่รู้จะว่าไงก็ดีอ่ะ
ดีเนาะเม็ดข้าวเป็นไงบ้างเห็นเม็ดข้าวแล้ว
ใสดี
ใส
อ่า
นะครับ
แต่
แล้ว ทั้งหมด10 ไร่เนี่ย เห็นรถเกี่ยวแล้วเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่นะดูในสายตา
ก็คงจะได้ไล่ละเกียนแหละ
เกียนเลยนะ <laughs> ไอ้10 ไร่นี่คง10 เกียนกว่าเลยนะครับพี่ยุงครับแล้ววิธีการใช้ยังไงครับเนี่ย
ก็ผสมน้ำ
ตอนข้าวเล็กใช้ยังไงครับ
ใช้ 100 สูตรหนึ่งก่อน
ใช้สูตรไหน ครับ
ใช้สูตรหนึ่งสองเที่ยว
ใช้สูตรหนึ่งกี่ครั้งนะ
สองเที่ยว
2 ครั้ง
จ้ะ
โอ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้สูตรสอง
้ สูตร2ใช้ตอนไหนนี
ตอนข้าวเริ่ม่ท้อง
อ๋อสูตร2เนี่ยนะ
อ่า
ตอนข้าวเริ่มท้อง
จ้ะ
แล้วฉีดกี่ครั้ง
สองครั้งค่ะ
2 ครั้งเอง
จ้ะ
ก็แสดงว่าสูตร1 2 ครั้งสูตร2
อ่า
2 ครั้งแค่นั้นเอง
จ้ะได้ จ้ะ
โอ้ข้าวมันสวยอย่างนี้เลย
อ่า
โอ้โหนั่นเนี่ยฮะวิธีการใช้ มันง่ายไหม
ง่าย
ประหยัดไหมอย่างเงี้ย
ก็ประหยัด
ประหยัดลดต้นทุนไหม
ลด
ลดเลยนั่นนะฮะเนี่ยฮะเมื่อเกษตรกรลดต้นทุนนะครับประหยัดหลายๆอย่างได้เนี่ยครับเกษตรกรจะรวย รวยไหมอย่างเงี้ย
รวยจ้ะ
รวย <laughs> แล้วเงินไปเก็บไหนหมดเนี่ย
ก็เก็บไว้ธนาคาร
แน่ <laughs> นะครับมีอะไรจะบอกกับเกษตรกรทั่วประเทศไหมว่านุชฟอร์ไลฟ์มันดีไง
ต้องใช้กันดูแต่ว่าดีอ่ะ
นะครับดีเลย <laughs> ทีนี้มาที่ศูนย์ของอำเภอกงไกรลาศกันบ้างนะครับคุณชาญครับ มีอะไรจะบอกกับเกษตรกรทั่วประเทศไหมว่า ใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วดียังไง
ฟอร์ไลฟ์แล้วดีครับประหยัดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรนะครับ
ครับ ครับ ดีไม่ดีเปิดศูนย์ไหมเนี่ย
ดีครับถ้าไม่ดีก็คงไม่เปิดศูนย์ครับ
ถ้าไม่ดีไม่เปิดศูนย์นั่นเลยศูนย์ก็เรียกว่าศูนย์กระจายสินค้า
ศูนย์ก็ ครับศูนย์กระจายสินค้าอยู่ที่บ้านใหม่สุขเกษมเนี่ยครับ
เพราะสินค้าของเราไม่มีสารเคมี
อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
นั่นเลยติดต่อได้เลย
นะครับ ติดต่อได้เลยครับ
เบอร์โทรอะไรครับ
เบอร์โทรก็ 085-605-7727
นั่นเลยนะครับ
ครับ
ที่ศูนย์อำเภอกงไกรลาศในฐานะเขาเรียกว่าผู้สืบเมื่อพ่อใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วเราเห็นแล้วเราในฐานะลูกว่า ทำให้พ่อมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็สินค้าดีมีอะไรจะบอกไหมว่า
ก็คือว่าสินค้าของเรา
นุชฟอร์ไลฟ์ดี
ไม่มีสารเคมีปลอดภัยไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย
ครับ ครับ
ครับผมคือว่าถ้า อยากจะให้ลองใช้ทุกคนครับไม่ได้ใช้ได้แค่ข้าวผักผลไม้เราก็ใช้ได้หมดไม้ดอกไม้ประดับเราก็ใช้ได้ครับ
ครับ
ก็ผมไปแนะนำคนที่สวรรคโลกให้ลองไปฉีดมะม่วงดูตอนนี้มะม่วงดกมากเลย
ดกเลยยังดกเลย
ครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปดู
ได้เลย
ได้เดี๋ยวจะพาไปดู
และถ้าเขาสนใจมีเบอร์โทรติดต่อไหม
ได้ครับถ้าสนใจติดต่อ
เบอร์อะไร
0806830571 ครับผม
นี่เลยนะ
โทรได้ตลอดเลยครับ
ติดต่อได้ตลอด
ครับผม
24 ชั่วโมงป่ะ
24 ชั่วโมงถ้าไม่หลับ
<laughs> เอาละนั่นไงนี่แหละครับคือเสียงของผู้ที่ใช้นุชฟอร์ไลฟ์คือมันมาจากใจนะครับเนี่ยฮะที่เขาใช้กันไปแล้วลองไปดูเม็ดข้าวสักนิดหนึ่งไหมไปดูเม็ดข้าวไปดูเม็ดข้าวกันหน่อย เนี่ยดูดิเนี่ยโอ้โห ใสนิ่งเม็ดแจ่มวิ่งเลยเนี่ย ครับเม็ดใสไม่มีเม็ดดำเลยอ่ะ โอ้โห เนี่ยลองดูเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยโอ้โหชัดเจนมากพี่ยุงลองแกะเมล็ดได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้ เนี่ยดูที่เนี่ยไม่มีท้องปลาซิวอะ เห็นไหม น้ำหนักมันถึงดีอ่ะใช่ไหมพี่ยุง เนี่ยลองดูที่เนี่ยโอ้โหเนี่ยเห็นไหมนี่ ไม่มีท้องปลาซิวเลยอ่ะน้ำหนักมันก็โอ้โห มหาศาลเลยนะครับ นี่เลย
ทำไมไม่เกลี่ยเลย
เนี่ยผมก็จะชิมให้ดู มันกรอบรายงานตรงจาก
อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัย
กงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยสุดยอดไหมครับสุดยอด